สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแผนการเล่น แผนเด็ดที่เล่นเข้ามือเองครับในเกมภาค 2024 นี้เองนะครับซึ่งหลายๆทีมบางทีมหรือบางแผนก็อาจจะเปลี่ยนทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมาแนะนำ 5 แผนการเล่นที่เล่นเข้ามือและก็ควรจะเซฟไว้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะแนะนำเทคนิคด้วยนั่นเองครับและก็สไตล์โค้ชด้วยนั่นเองครับว่าเราควรเล่นเทคนิคและก็โค้ชคนไหนนั่นเองครับและก็เล่นสไตล์อะไรนั่นเองนะครับโอเคครับไปดูแผนแรกเลยนั่นเองนะครับก็คือแผน 4-1-4-1 หรือแผน 4-3-2-1 นั่นเองนะครับรหัสแผนแรกก็คือ 459 นะครับโอเคนะครับในเกมภาค 2024 นี้เราไม่ต้องไปกด Extra อีกแล้วนั่นเองครับเรากดใน game plan เลยนั่นเองครับแล้วก็ไปที่ตราสโมสรครับมันเปลี่ยนมาใหม่นั่นเองครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตัว A ตรงนี้นะครับ Best Team Setting ตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนทีมนะครับณปัจจุบันภาค 2024 อยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับรหัสแผนก็คือ 459 นะครับกดไปที่ Best Team นะครับ โอเคนะครับกดที่ Best Team แล้วก็ให้พวกเราเลือกที่ 4 ตัวแรกก็คือทวีปเอเชียโอเชียเนียนะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้ไปเลือกที่ ลีกตรงนี้นะครับ National นะครับกดไปนะครับ 5 ตัวที่ 2 ก็คือลีกนั่นเองนะครับต่อไป 9 ก็คือทีมนะครับอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนแผนนะครับ เผื่อเขาบอกรหัสแผนมาเราก็จะได้เปลี่ยนถูกนั่นเองนะครับ นับไปทีมที่ 9เนี่ย1 2 3 4แล้วก็ 9 โอเค นะครับก็คือทีมชาติ จอร์แดนนั่นเองนะครับ นับไปนะครับนี่1 2 3 4เป็น 8 แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ 9 ก็คือจอร์แดนนั่นเองนะครับทีมชาติจอร์แดนนั่นเองครับเมื่อเลือกแล้วก็กดดันไป โอเคนะครับไปดูวิธีการยืนของแผนนี้นะครับทำไมมันน่าเล่นนั่นเองนะครับก็กดไปที่ตัวโค้ดนะครับแล้วก็ Change Formation แล้วก็กด Default นะครับ นี่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับกลางตรงนี้กับปีกมันจะยืนไม่ห่างกันทำให้เราสามารถต่อบอลได้สบายนั่นเองครับแนะนำให้เล่นเลนนั่นเองนะครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้นะครับเทคนิคก็คือ ใช้ long ball counter นั่นเองนะครับเราจะใช้มูรินโญ่ก็ได้ หรือจะใช้ซิเมโอเน่ก็ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ผ่านไปแล้ว แผนที่1นะครับต่อไปแผนที่2นั่นเองนะครับแผนที่ 2 ก็คือแผน 4-2-2-2 นั่นเองครับที่มีตำแหน่ง AMF หรือมิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวนะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 1 9 3 นะครับโอเคกดไปที่ตาสโมสรนะครับกดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ตัว A Best Team Setting นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ Best Team นะครับ รหัสแผนตรงนี้ก็คือ 193 นะครับ 1 ก็คือทวีปนะครับ ทวีปยุโรปนะครับต่อไป 9 นะครับ 9 เราก็นับไป 9 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ลีก เครดิตชุดซูเปอร์ลีกนั่นเองนะครับ9นะครับ แล้วก็เลือกที่ทีมที่ 3 นะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 193 นะครับนี่โค้ดจริงๆก็คือโค้ดพิโลนเองครับก็คือเป็นโค้ดที่ เป็น beta ในเกม ภาค 2021 นั่นเองนะครับโอเค เมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปแล้วก็ back กลับเองนะครับแล้วก็กดที่ตัวโค้ด change formation แล้วก็กด default เองนะครับนี่ ตำแหน่ง AMF 2 ตัวเองครับ ตามนี้เลยนั่นเองครับเดี๋ยววิธีการจัดแผนเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนั่นเองนะครับรหัสตรงนี้ก็คือ 193 นะครับสำหรับแผน 4-2-2 สำหรับเทคนิคนะครับ แนะนำอยู่ 2 เทคนิคนะครับ ก็คือเทคนิค long ball counter นะครับ แล้วก็ เอาไวนั่นเองครับ2แผนนี้2สไตล์นี้2เทคนิคนี้แนะนำให้เล่นเลยนั่นเองครับเพราะว่าเป็นแผนของโค้ชคนนี้ของทีมนี้นั่นเองนะครับส่วน long ball counter ครับแนะนำอยู่ 2 คนนะสำหรับโค้ชนะครับ แนะนำไปซื้อเลยก็คือซิเมโอเน่แล้วก็มูรินโญ่นั่นเองครับแต่ถ้าผมเปรียบเทียบกันดูนะครับผมจะใช้ โค้ชมูรินโญ่เข้ามือกว่านั่นเองครับแนะนำเลยส่วนเอาไวก็โค้ชทูเคิลของ บาเยิร์นนั่นเองนะครับโอเคนะครับผ่านไป 2 แผนแล้ว ต่อไปแผนที่3เองครับแผนนี้เป็นแผนยอดฮิตมากๆนะครับ น่าจะเป็นแผนที่ยอดฮิตในเกมภาค 2024 ก็ว่าได้นั่นเองครับเพราะว่ามันสามารถป้องกันการยิงไกลได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันมีกองกลางตัวรับ 2 ตัวนั่นเองครับกองกลางที่ยืนหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้ 2 ตัวนั่นเองครับบอกเลยว่าภาคนี้นะครับต้องกันลูกยิงไกลให้ได้นั่นเองครับเป็น beta เลยนั่นเองครับลูกเปิดโหม่งก็โดน nerf ไปแล้ว ลูกยิงไกลเนี่ยโดน buff ขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคนะครับแผนนี้ก็คือแผน 4-2-1-3 เองครับก็จะแนะนำอยู่ 2 ทีมด้วยกันนะครับแผนนี้ก็น่าจะเป็นแผนแรเลยก็ว่าได้นะ รีบมาเปลี่ยนเอาไว้เลยนั่นเองครับผมเล่นแล้วเข้ามือมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 5-1-13 นะครับกดเข้าไปตาสโมสรนะครับ กดไปที่ Best Team Setting แล้วก็กดไปที่ Best Team นะครับ 5 ตัวแรกก็คือนี่ครับทวีปแอฟริกานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ1ก็คืออันเดียวเลยนั่นเองครับ National นะครับต่อไปก็คือทีมที่ 13 เราไม่ต้องนับอะไรยากครับเลื่อนไปข้างล่างเลยนั่นเองครับก็คือทีมชาติแซมเบียนั่นเองนะครับรหัสแผนตัวนี้ก็คือ 5 1 13 นะครับเมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปแล้วก็ back กลับนะครับ แล้วก็กดที่ตัวโค้ดเราไปเปลี่ยนแผน Change Formation นะครับแล้วก็กด Default นะครับ แหมตัวนี้นะครับ มันจะมี DMF 1 ตัวแล้วก็ CMF 1 ตัวนะครับ แนะนำเลยถ้าจะเล่นแผนนี้แนะนำให้ เปลี่ยนตำแหน่ง CMF เป็น AMF ครับโคตรสะเดาแมวเลยนั่นเองนะครับมันจะได้แทงทะลุช่องวิ่งขึ้นหน้านั่นเองครับบอกเลยว่าสุดๆนะครับมันพิเศษตรงนี้ก็คือนี่ครับปีกมันจะยืนต่ำนะครับต่อบอลโคตรดีเลยนั่นเองครับมันจะลงมารับบอลด้วยนั่นเองครับ ถ้าสมมติว่าเป็นแผนใน formation นะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนั่นเองครับ ใน formation ตรงนี้นะครับ แผน 4 2โอเคนะครับนี่ครับปีกมันจะยืนสูงเกินไปนั่นเองครับมันจะทำให้เราต่อบอลยากแต่ถ้าเป็นแผนเซมเบียนั่นเองครับนี่ครับ ดูครับนี่ผมว่ามันยืนสวยมากๆเลยนั่นเองครับไป save ไว้เลย ผมเล่นแล้วรับรองเอาหัวผมไปประกันเลยเล่นเข้ามือมากๆเลยนั่นเองนะครับสุดๆเลยนั่นเองครับ ปีกสองข้างนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะดีมากๆเลยนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นแผนแรกอีกแผนหนึ่งนะนี่มันจะยืนห่างแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ที่เราต้องการแต่ผมว่าแผนนี้ก็ดีเหมือนกันเองครับมันจะยืน เก็บกวาดหน้ากรอบเขตโทษนั่นเองครับยืนสวยๆเลยนั่นเองครับรหัสแผนตัวนี้ก็คือ 5 1 13 โอเคสำหรับเทคนิคก็คือแนะนำให้เล่น2เทคนิคนะครับก็คือสาย Possession Game และก็สายเอาไว้นะครับ สำหรับโค้ชที่จะแนะนำก็คือตัวเดียวเลยครับเพราะว่าเกมภาค 2024 นี้ ค่าทีมสไตล์โค้ชมีส่วนสำคัญในการ boost ค่าพลังนักเตะเองครับต้องเอาค่าทีมสไตล์สูงๆไว้นั่นเองครับสาย Possession Game แนะนำให้ใช้โค้ชเป๊ปนั่นเองครับส่วนสายเอาไว้ก็ค่าทีมสไตล์สูงสุดก็คือโค้ชทูเคิลของ บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับโอเคผ่านไป ไปดูแผน 4213 อีกแผนหนึ่งนั่นเองนะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 4 2 2 นะครับโอเคกดที่ตาสโมสรนะครับกดที่ Best Team นะครับ แล้วก็กดที่ Best Team นะครับ โอเค รหัสแผนตัวนี้ 4 2 2 ครับ 4 ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียนะครับต่อไปก็คือ 2 ก็คือ J League Division 2 นะครับกดเข้าไปแล้วก็ให้เลือกทีมที่ 2 นะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 4 2 2 นะครับก็กดดันไปไปดูนะครับว่าวิธีการยืนมันแตกต่างกันกับแผนนี้ยังไงนั่นเองนะครับกดที่ตัวโค้ช Change Formation แล้วก็ Default นะครับนี่ปีกจะยืนสูงนะครับปีกจะยืนสูงนิดนึงนั่นเองนะครับ บางคนถามว่า ทำไมมันก็คล้ายๆกันกับแผนที่อยู่ในนี้ ผมว่ามันไม่คล้ายนะครับดูครับ ปีกมันจะยืนต่ำกว่านะครับนี่ครับมันจะยืนต่ำกว่านิดนึงนะครับนี่ สำหรับเทคนิคนะครับ สำหรับเทคนิค แนะนำเลยสายเอาไว้ครับโค้ชทูเคิลครับเอามาเล่นเลยเองครับส่วนตัวผมระหว่างแผนแซมเบียกับแผน ของยามากาต้าตรงนี้นะครับผมชอบแผนแซมเบียมากกว่านะครับรีบไป save ไว้เลยเองนะครับก่อนที่ มันจะ หายไปเองนะครับเพราะว่าแผนจะอัปเดตทุกวันพฤหัสบดีนั่นเองครับเพื่อทีมนั้นๆเปลี่ยนแผนเองครับโอเคนะครับ ไปดูแผนยอดฮิตอีก แผนหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือแผน 4132 อันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าแผน 4132 ตัวนี้มันหายไปไหนแล้วนั่นเองนะครับก็ณปัจจุบันก็จะมีอยู่ 2 ทีมที่มีแผนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันแรกก็คือ รหัสแผนตรงนี้ก็คือ 1 12 11 นะครับกดไปที่ตาสโมสรนะครับแล้วก็กดไปที่ Best Team Setting นะครับ แล้วก็กดไปที่ Best Team นะครับ1ก็คือนะครับ1ก็คือทวีปยุโรปนะครับต่อไป 12 12 ก็คือตรงนี้นะครับไม่ต้องนับก็ได้ครับเท มาที่Spanish League ตรงนี้นะครับก็คือลีกสเปนนะครับกดไป 12 นะครับแล้วก็ให้เลือกทีมที่ 11 นะครับแล้วก็นับไปทีมที่ 11 นะครับนี่2 4 6 8 10 11 ตรงนี้นะครับก็คือสโมสรเกตาเฟ่เอนะครับถ้าเป็นชื่อทางการก็คือสโมสรเกตาเฟ่เอนะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 1 12 11 นะครับ กดดันไป back กลับแล้วก็ตัวโค้ด change formation แล้วก็ default นะครับ เห็นไหมครับนี่แผนนี้ที่เราต้องการมาแล้วนั่นเองนะครับเผื่อใครลองเล่น ในภาค 2022 ก็เกินเซิร์ฟเลยนั่นเองครับเพราะว่าเกมภาคนี้มัน gameplay เร็วขึ้นนะครับหน้าคู่เกิดแน่นอนนั่นเองครับหน้าคู่เกิดแน่นอนนะครับผมรับรองเลยไอ้พวกแผน หน้าคู่ต่างๆเพราะว่ามันเปิดโหม่ง gaming นะมันโดน nerf ไปแล้วนั่นเองครับนานๆทีมันจะโหม่งเข้านั่นเองนะครับเพราะว่ากองหลัง มันมีปฏิกิริยาโหม่งได้ไวขึ้นเองครับสังเกตดู gameplay ภาคนี้นะครับ สำหรับเทคนิคนะครับ ของแผนนี้นะครับแนะนำ long ball counter ก็ได้หรือเอาไวนั่นเองนะครับ long ball counter ก็แนะนำมูรินโญ่หรือซูมิโอเน่ก็ได้นะครับส่วนเอาไวก็ โค้ช ทูเคิลเองนะครับสะเดาแมวนะครับแผนนี้โอเคไปดูอีก ทีมหนึ่งนะครับที่มีแผน 4132 นะครับรหัสแผนตัวนี้ก็คือ 1 10 20 นะครับ1 10 20 นะครับกดไปที่ตราสโมสรนะครับแล้วก็ Best Team Setting นะครับ แล้วก็ Best Team ครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือ 1 ก็คือยุโรปนะครับ ต่อไป 10 นะครับ 10 ก็คือลีกอิตาลีนะครับ ลีกอิตาลีตรงนี้นะครับอิตาเลียนลีกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็สโมสรที่ 20 ไม่ต้องนับยากเลยนั่นเองครับก็คือสโมสรสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่าไงนะ คาร์ลิเอลิอาร์บีอันนี้ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ไปดู วิธีการยืนมันแตกต่างกันยังไงนะครับกดไปที่ตัวโค้ดนะครับ Change Formation แล้วก็ Default นะครับ โอเคเห็นไหมครับก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันเองครับแต่เทคนิคแนะนำทั้งคู่เลยนั่นเองครับสองแผนนี้ แนะนำเอาไว้แล้วก็รางวัลเคาน์เตอร์จะสุดๆเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับไปดูแผนยอดฮิตที่เป็นแผน ที่ผมเล่นมานานแล้วนะครับตั้งแต่ ภาค 2021 นะครับเป็นแผนที่เข้ามือมากนะครับก็คือแผน 4-1-2-3 ครับไปดูทีมแรกนะครับ จะมี 12 ทีมนั่นเองครับที่มี4แผน 4-1-2-3 นะครับกดไปที่ ตาสโมสร Best Team Setting นะครับแล้วก็ Best Team นะครับรหัสแผนตัวนี้ก็คือ 4 4 10 นะครับ4ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียนะครับ แล้วก็4ตัวที่2ก็คือ AFC Champions League นะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ สโมสรนี้นะครับ10นะครับก็คือทีม คาวาซากิฟอนทันเล่นั่นเองนะครับรหัสแผน 4 4 10 นั่นเองนะครับ โอเคกดดันไปอันนี้ก็ มันจะหายไปลีกหนึ่งนะ อัพเป็น 2024 มันจะหายไปลีกหนึ่งนะครับรหัสแผนเดิมมันจะเป็น 4 50อันนี้เปลี่ยนเป็น 4 4 10 นั่นเองนะครับโอเคไปดูวิธีการยืนของแผนนี้นะครับไปที่ตัวโค้ด Change Formation Default นะครับ นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีกลางตรงนี้2ตัวแนะนำเลยถ้าอยากให้สะเดาแมวนะครับให้เป็นตำแหน่ง AMF 2ตัวครับบอกเลยครับ กลางแน่นๆครับบุกลูกแตกครับนี่ครับเปลี่ยนก็ได้ครับ นี่ตามนี้ครับ โคตรสุดเหมือนอีกแผนหนึ่งนะครับกลางแน่นนะครับสามารถแพ็ค เกมก็ได้นั่นเองครับมันหลากหลายดีนั่นเองครับสำหรับแผนพวกนี้นะครับโอเคมาดูอีกทีมหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทีมที่ไม่เคยเปลี่ยนแผนเลยสำหรับ ทีมซีบาฮาน SC นะครับ ก็คือรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 4 45 ครับรหัสแผนก็เปลี่ยนเหมือนกันเองครับกดที่ตาสโมสรนะครับแล้วก็ best team นะครับ แล้วก็ best team ตัวนี้นะครับ โอเครหัสแผน 4 45 นะครับ 4 45 4 ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียนะครับ ต่อไป 4 ตัวที่2ก็คือ AFC Champions League นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่สโมสรซีปะหาร SC บอกเลยว่าแผนนี้ทีมนี้โอ้โหเป็นอมตะมากๆนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยนั่นเองครับตั้งแต่eFootball 2022 เลยนั่นเองครับโอเคกดดันไป back กลับนะครับ ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็ Default ครับนี่ เป็นแผนหลักที่ผมเล่นเลยก็ว่าได้นะนี่สองข้างนี้ แล้วก็กลางตัวนี้มันยืนชิดกันนะครับต่อบอลง่ายๆเปิดวงกิมมิ่งก็ได้เราจะปั่นโค้งๆก็ได้นะครับสุดจัดเลยครับนี่แนะนำให้เล่นเลยนั่นเองครับแล้วก็กลาง2ตัวนี้ ช่วงนี้ skill Long Range Curler ไม่โดน buff แล้วนั่นเองครับปั่นโค้งๆก็ได้นั่นเองครับยิงไกลก็ได้นั่นเองครับโดยเฉพาะเจอหลานโอ้โหโคตรสะเดาแมวเลยครับ ยิงไกลเกิดแน่นอนนั่นเองครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แผน 5 แผนเด็ด ที่เล่นหลักๆในเกม eFootball 2024 นั่นเองครับที่แบบเล่นเข้ามือนะครับไม่ใช่ว่าแผนที่เล่นไม่เข้ามือนั่นเองครับเป็นแผนที่เล่นเข้ามือมากๆด้วยนั่นเองครับผมลองเล่นแล้ว 5 แผนนี้บอกเลยว่า save ไปเลยนั่นเองนะครับบุกมันๆนะครับโอเคลืมบอกนะครับแผนอันนี้ สาย quick counter นะครับ แนะนำเลยสาย quick counter ที่จริง มันจะเล่นสไตล์ไหนก็ได้นะครับแผนนี้นะ ผมเล่นได้ทุกสไตล์เลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น long ball counter out wide quick counter หรืออีก 2 สไตล์ ก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับแผนนี้เป็นแผนหนึ่งที่ผมเล่นได้ทุกสไตล์นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 แผนยอดฮิตในเกม eFootball 2024 แล้วก็เล่นเข้ามือด้วยนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ